นี่พวกซอสสปาเกตตี้หมดค่ะ นี้มาดูว่าคนเขาซื้ออะไรตุนอาหารอะไรกันมั่ง นี่เป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ พวกปีน อันนี้ก็ คนเขาตุนของไว้มากเลย อันนี้ที่เซตโก้นะคะ ดูตรงนี้จะเป็นพวกสปาเกตตี้ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ พวกเส้นสปาเกตตี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้าวพวกข้าวไทย หมดเลยค่ะ ไม่เหลือ เป็นพวกข้าว ส่วนมากจะเป็นข้าวเป็นพวกอาหารแห้งที่เขาตุนกัน ตรงนี้หมด อันนี้จะเป็นข้าวอินเดียค่ะ ก็หมด เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ พามาดูช่องนี้จะเป็นพวกน้ำมันค่ะ นี่ก็จะหมด ของที่จำเป็น เขากักตุนกันไว้ กักตุนกันไว้สำหรับ โควิด -19 ค่ะ เผื่อไม่ได้ออกจากบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูช่องกระดาษทิชชู่นะคะ ไม่รู้ ฝรั่งเขาจะซื้อตุนไว้มากเลย เป็นพวกกระดาษเช็ดชู่ พวกน้ำยาล้างมือค่ะ อันนี้คือกระดาษเช็ดชู่นะคะ ช่องนี้ เริ่มจะหมดแล้วค่ะ ดูข้างบน ข้างล่างก็เหลือเยอะอยู่ ตรงนี้หมดเลย นี่เป็นพวกสบู่ล้างมือค่ะหมดแล้ว พวกยาแก้หวัดคนจะซื้อตุนไว้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะหมดแล้ว พวกพาราเซตามอล
Og det er dyrt, da må du må ta på det linsen hele Og du kan fucking jump på.